สวัสดีค่ะ <laughs> เอบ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 สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องมื้อนี้น้องอินเตอร์สิพามาเบิ่ง อ่าข่าเหลืองข่าเหลืองใหญ่ข่าเหลืองเกษตรก็ว่าได้ครับพี่น้องมื้อนี้สิเอาไปส่ง เอ่ออยู่นี่ เจ็ดกล่องครับเจ็ดกล่องเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งกล่องเด้อครับพี่น้องกล่องบรรจุใส่กล่องนี่มันสิกล่องใหญ่ส่ำใด อันนี้คือข่าเหลืองเด้อครับบ่แม่นข่าเหลืองพื้นบ้านอันนี้เป็นข่าเหลืองใหญ่ข่าเหลืองเกษตร ข่าเหลืองเกษตรเบิ่งครับหัวผมใส่เบิ่ง ครับ นี่แหละครับอันนี้คือหลุมหนึ่งครับที่ว่าเออผมเอิ่นว่าหลุมหลุมหลุมกันนี่แหละครับหลุมหนึ่ง ถ้าเป็นข่าแดงใหญ่ข่าเกษตรแดงใหญ่ก็อาจจะมีสองลำ สามลำแต่ว่าบางบางเอ่อหลุมก็สิอาจจะมีลำเดียวแต่ว่ามันสิเป็นเงาแบบนี้ครับพี่น้องเป็นเงาแบบนี้เอาลงไปก็คือติดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เอ่อ ถ้าอัน ถ้าอันอันใดถ้าเป็นรูปสงสัยจังสิผมก็สิบ่เอาให้เด้ครับพี่น้อง เอ่อก็สิบ่เอาส่งให้พี่น้องก็ อันใดที่มันสิติดอีหลีอีหลอผมก็จังสิเอาให้ ครับอ่า อันติดติดร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจังสิส่งให้พี่น้องคือจังอันนี้ผมสิอ่าส่งแท้อันนี้ให้อันนี้โอเคครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ สิส่งไปอำเภอเมืองตำบล ผู้ปอครับแปะแปะบ้านผมพุ่นล่ะครับแปะ ใกล้ๆทางโซนเดียวกันกับบ้านผมบ้านผมกับคนสารคามพุ่นล่ะครับแต่ผมเมสวนอยู่ อ่า อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลครับ อันนี้เป็นข่าหัวข่าเกษตร ข่าเหลืองเด้อครับข่าเหลืองใหญ่ ข่าเหลืองใหญ่ครับเดี๋ยวผมสิเอาเบิ้งกล้องไม้เบิ้งครับพี่น้อง ครับอันนี้คือข่าข่าโอ้อันนี้คือกล่อง กล่องเบอร์หนึ่งให้ว่าเป็นกล่องใหญ่สุดเลยแหละครับใหญ่สุดอ่า บรรจุเขาในกล่องนี่ก็สิได้ยก สามสิบหลุมอย่างต่ำนะครับแต่ว่าคันคาบเหลืองใหญ่จังซี่ถ้ามันหลุมใหญ่จังซี่อาจสิบ่ฮอดนะครับอาจสิยี่สิบแปด ยี่สิบแปด อ่าหรือยี่สิบเก้าแต่ว่ากับผมก็สิเอาให้มันพอสามสิบพุ่นล่ะครับก็เฮ็ดจังไดก็สิเลี้ยงให้ให้จนว่าได้พอสามสิบพุ่นล่ะครับก็สิบรรจุลงใส่กล่องสิครับ อ่า สามสิบ อ่าความยาวก็คือ หนึ่งเมตรครับพี่น้องหนึ่งเมตร ครับอันนี้กล้อง บรรจุแต่ว่าการถ้าเป็นข่าเกษตรแดงเนี่ยผมก็ให้เต็มที่ก็คือสามสิบอ่าสามสิบ สามสิบหลุม บ่แม่นสามสิบลำนะครับสามสิบหลุมคือว่าเป็นแยกเป็นหลุมเป็นหลุมให้จังซี่ครับนี่แยกเป็นหลุมเป็นหลุมให้แบบนี้ครับ แบบนี้ ค่าเบอร์เอากล้องเบอร์หนึ่ง ก็ใหญ่สุดรองลงมาก็แม่น พี สี่ พี สี่ ก็รองลงมาอีกครับ นี่ครับให้น้องอินเตอร์นี่ความสูงของขาโอของกล้องอันนี้ครับ นี่ครับเปรียบเทียบใส่เบิ้งอีหลา ปัญญาซ้ำใดครับ ครับอันนี้ก็สิส่งให้ เจ็ดกล่องเด้อครับเด้อเพิ่นสั่งมาหกกล่องก็เพิ่มให้เพิ่นกล่องหนึ่ง สำหรับข่าเหลืองใหญ่ให้อ่า อ่าอยู่ตำบลภูปออำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจเด้อครับว่ามันสิเป็นข่าเหลืองใหญ่ ข่าเหลืองใหญ่หรือว่าสิเป็นข่าเกษตรแดงน้อยข่าเกษตรแดงใหญ่ก็ติดต่อมาได้เด้อครับพี่น้องโทรกะเบอร์โทรกะศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับ ครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับ ถ้าได้ค่าแล้วก็จังโอนก็ได้โอ้ย ลูกสาวหลาก็ได้แค่แม่นคัก <laughs> โทรเข้ามาได้ครับ ส่งทั่วประเทศนะครับเด้อส่งเอาส่งใส่กล่องหรือว่าพี่น้องอยากได้ยุ่มเอามาอยู่สวนเลยก็ได้ครับให้มาเอาอยู่สวนเลยก็ได้อยู่สวนก็ยิ่งดีครับพี่น้องมาเลือกเอาเบิ่งเป็นกอเป็นกอมาเป็นสวนเลยก็ได้ครับมีหลายครับอ่ามีหลายสวน ให้เลือก เอางามๆแหละครับข่านี่เอาไปเป็นสายพันธุ์นะครับบ่แม่นบ่แม่นว่าเฮาสิเอาไปกินเอาไปอันนี้เอาไปปลูกนะครับถ้าข่าที่จะเอาไปปลูกก็คือทางสวนเฮาก็สิคือสิบ่สับหนอ สิบ่แตะต้องหนอเลยครับคือว่าจงไว้ถ้าปลูกโดยเฉพาะมันสิแตกกอเนาะหนอแตกหนอก่อใหญ่ไว้ครับ นี่ครับคือหัวข่าเหลืองใหญ่ครับ ข่าเหลืองใหญ่มันสิบ่เหลืองอุ้ยหุยคือจังข่าเหลืองพื้นบ้านเด้อครับเด้อแต่ว่ามีรสชาติกินแบบเดียวกันครับหอม ใส่ต้มใส่ สุดยอดเลยครับหอมข่าพวกมันนี่สิกินหัวเด้อครับสิเน้นกินหัวข่า สิบ่ได้ปอกลำกินคือจัง ข่า เกษตรแดงใหญ่เด้อครับ พี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องขอบคุณมากครับ จ้าก่อนเร็วจ้าก่อนจ้า จ้า